สวัสดีครับ ถนัดเดิน it มาอัปเดตราคา Xiaomi กันว่ามีรุ่นไหนรุ่นใหม่ วางจำหน่ายราคาเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันที่รุ่นแรก Redmi เอ สาม สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สาม รอม หกสิบสี่ รุ่นนี้ราคาถูกที่สุด กับอีกหนึ่งราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอ แอล ซี ดี เอช ดี Plus หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สิบ วัตต์ นี่ครับ ด้านข้าง ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลังหลัก แปด ล้าน ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี สามสิบหก มาในระบบ Android สิบสี่ รุ่นต่อไปกันเลยครับ Redmi สิบสาม สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับอีกหนึ่งราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ความจุเยอะเลยครับ จอ แอล ซี ดี Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพันสามสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สามสิบสาม วัตต์ กล้องหน้า สิบสาม ล้าน กล้องหลังหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้าน มาโคร สอง ล้าน ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra ใส่ชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง รุ่นต่อไปกันเลยครับ Redmi สิบสาม ซี ห้า จี หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus Android สิบสาม แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สิบแปด วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้านนี่ครับ ดีไซน์ด้านหลังชัดๆ มาอัปเดตรุ่นและราคาล่าสุดให้รับชมกัน รุ่นต่อไปกันเลยครับ Redmi สิบสี่ ซี สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เอช ดี Plus ขนาด หกจุดแปดแปด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra มาในระบบ Android สิบสี่ แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นี่ครับ ด้านหลังชัดๆ ดีไซน์สวย กล้องหน้า สิบสาม ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ Redmi Note สิบสี่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Full เอช ดี Plus หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพันแปดร้อย แบตใส่มา ห้าพั พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สามสิบสาม วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Ultra Android สิบสี่ กล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้าน Depth สอง ล้าน Macro สอง ล้าน นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลังชัดๆ รุ่นต่อไปกันเลยครับ Redmi Note สิบสี่ ห้าจี เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง จอ AMOLED Full เอช ดี Plus หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความสว่าง สองพันหนึ่งร้อย อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้าน ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Android สิบสี่ รุ่นต่อไปครับ Redmi สิบสี่ Pro ห้าจี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้าเค ความสว่าง สามพัน อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Android สิบสี่ แบต ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ กล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก สองร้อย ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ห้าจี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง จอเป็น AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้าเค ความสว่าง สามพัน อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม Android สิบสี่ แบต ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ นี่ครับ ด้านหลังชัดๆ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก สองร้อย ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ Xiaomi Mix Flip ฝาพับจาก Xiaomi สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สิบหก รอม ห้าร้อยสิบสอง จอ แอล ที พี โอ AMOLED หกจุดแปดหก นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบต สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Telephoto ห้าสิบ ล้าน นี่ครับ ด้านหลัง ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม มาในระบบ Android สิบสี่ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C ฝาพับจาก Xiaomi รุ่นต่อไปกันเลยครับ Xiaomi สิบสี่ ที หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อย สิบสอง กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ Ultra มาในระบบ Android สิบสี่ หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นี่ครับ ดีไซน์ รุ่นต่อไปครับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง จอ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus Android สิบสี่ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน นี่ครับด้านหลัง telephoto ห้าสิบ ล้าน ultra wide สิบสอง ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นเรือธงจาก Xiaomi Xiaomi สิบห้า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง จอ แอล ที พี โอ AMOLED ขนาด หกจุดสามหก นิ้ว ความสว่าง สามพันสองร้อย อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตใส่มา ห้าพันสองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน telephoto ห้าสิบ ล้าน ultra wide ห้าสิบ ล้าน ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Elite Android สิบห้า รุ่นต่อไปกันเลยครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเรือธงตัวท็อป Xiaomi สิบห้า Ultra สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สิบหก รอม ห้าร้อยสิบสอง กับอีกหนึ่งราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แรม สิบหก รอม หนึ่ง เทราไบต์ จอ แอล ที พี โอ AMOLED หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ความสว่าง สามพันสองร้อย refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว Ultra Telephoto สองร้อย ล้าน telephoto ห้าสิบ ล้าน ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Elite Android สิบห้า แบตเตอรี่ใส่มา ห้าพันสี่ร้อยสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C และนี่คือ Xiaomi Pad เจ็ด Pro แท็บเล็ตจาก Xiaomi มีหลายรุ่นหลายราคา ราคาขึ้นไว้ที่หน้าจอ เรามาอัปเดตรุ่นและราคากับสเปคเบื้องต้น เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ